ไปอยู่ในอำนาจของมัน แต่พอเรามาเจริญสติเจริญสติมากเข้ามาเข้าเราแยกตัวรู้ออกมาต่างหาก โดยที่ไม่เข้าไปในตัวคิด ตัวรู้ที่แยกออกมาตัวคิดก็เหมือนเป็นแสงสว่าง ที่เราแยกออกมาเฝ้าดูอีกทีหนึ่งซึ่งมันจะมีพลัง มีความร้อนมีเขาเรียกตบะนะ ก็ทำให้จิตนั้นตกตะกอนแล้วไปเห็นอดีตหมายถึงเหมือนเราลองมองลงไปในน้ำก้นบ่อก้นบึงก้นหนองก้นสระเนี่ยเหมือนอดีตนี่แหละ ก้นบึงก็เห็นว่าอะไรมีอะไรเราก็จะไปเห็นจิตว่าในอดีตที่แล้วมาเนี่ยตั้งแต่เราจำความได้จนถึงปัจจุบันเนี่ย จำได้ไหมว่าตั้งแต่จำความได้มาทุกวันทุกวันจนถึงวันนี้กี่หมื่นวันแล้วตั้งแต่เกิดมาเนี่ย หมอจำได้ไหม จำไม่ได้นะ เท่าไหร่70เลย70ทีนี้ก็คูณด้วยเท่าไหร่ คูณด้วย12เดือนนะ ใน12เดือนเดือนละ30วันคูณออกมาเป็นกี่วันก็เท่านั้นทีนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นแต่ละวันละวันเราจำได้สัก เท่าไหร่อันนั้นคือความละเอียดของญาณ คนไหนที่สามารถจำเหตุการณ์ในอดีตได้มากที่สุดเรียกว่าคนนั้นมีญาณสูง หมายความเรียบเรียงไปเลยนะปีนี้เกิดเหตุการณ์นั้นเดือนนั้นเกิดเหตุการณ์นั้น ความจำนั้นบันทึกมาหมดเลย ญาณคนนี้ก็จะแก่กล้าสามารถเห็น ลงไป เมื่ออามาเข้าใจญาณนี้เป็นครั้งแรกอามานึกถึงภาพของตัวเองสมัยเมื่ออายุ3 ขวบ จำได้ว่านุ่งกางเกงสีแดงเสื้อสีแดงแล้วแม่อุ้มไปในเมือง <laughs> นึกย้อนตั้งแต่นั้นมาเลยนะมาลำดับมาเรื่อยๆตั้งแต่3 ขวบ เพราะฉะนั้นในคัมภีร์ที่ว่า พระพุทธเจ้าสามารถระลึกชาติได้ ร้อยชาติหมื่นชาติแสนชาติตลอดชาติอย่างยิ่งตลอดสังวัตกับวิวัตกับเนี่ย นั่นจะเป็น ลักษณะที่ว่าตัววาระจิตที่มันสร้างความคิดขึ้นมาเนี่ย มันเยอะมากๆจนไม่สามารถจะนับได้ว่ามันเป็นเท่าไหร่ท่านก็เลยว่าใช้สังวัตกับวิวัตกับ ย้อนไปหมื่นชาติแสนชาติชาติหนึ่งคือคิดครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเนี่ย วันนี้คิดกี่ชาติแล้วเนี่ยเกิดกี่ชาติตายกี่ชาติวันนี้ตั้งแต่ตื่นมาเนี่ยคุณวัชรินทร์จำได้ไหมคิดกี่เรื่องแล้ววันนี้ อย่าว่าแต่ย้อนไปหลายเดือนหลายปีเลยแค่วันนี้ก็จำไม่ได้แล้วใช่ไหมเกิดเท่าไหร่ตายเท่าไหร่เนี่ยคือความคิดแล้วมันเกิดมันก็ดับเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับกี่เรื่องเลยจำไม่ได้เลยใช่ไหม แต่เราก็จำได้เรื่องหลักๆใช่ไหมคิดถึงบ้านกี่ครั้ง <laughs> คิดที่จะไปหาคนนู้นคนนี้กี่ครั้งคิดถึงงานการงานกี่ครั้งเนี่ยพอจำได้เฉพาะหลักๆใช่ไหมแต่ในละเอียดหลังจากนั้นมันมีเยอะเลยแต่จำไม่ได้ นี่เรียกว่ารู้ปุเพนิวาสานุสติญาณซึ่งไม่ใช่ว่าแต่ใดคัมภีร์ท่านก็บอกย้อนไปสมัยนั้นพระพุทธเจ้าเกิดเป็นพระโพธิสัตว์เสวยชาติเป็นนั้นเป็นพระเวสสันดรเป็นอะไรเป็นพระเจ้า500ชาติอะไรเนี่ยเขาก็เอามาแต่งเป็น ชาดกนิทานเพื่อให้เป็น วัฒนธรรมที่จะเป็นสอนความดีความชั่วให้กับคน ก็คือจะว่าไม่จริงก็ไม่ใช่จะว่าจริงก็ไม่เชิงแต่เอาปรมัตถ์เนี่ยมาเป็นสมมุติระหว่างเม็ดมะขามกับต้นมะขามเนี่ย เหมือนกันไหม ลูกมะพร้าวกับต้นมะพร้าวเหมือนกันไหม เราบอกไม่ใช่ลูกมะพร้าวไม่ใช่ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวไม่ใช่ลูกมะพร้าวเราจะบอกได้ไหม ใช่ไหม เม็ดมะขามไม่ใช่ต้นมะขามต้นมะขามไม่ใช่เม็ดมะขามบอกได้ไหมไม่ได้ไม่ได้แต่ว่ามันเป็นอะไร ความต่อเนื่องที่พัฒนาการมาเพราะฉะนั้นความรู้ที่เป็นสมมุติที่เราคิดออกมาแต่ละวันแล้วออกมาเป็นเหตุการณ์เป็นเรื่องเป็นราวในชีวิตเนี่ยมันก็อันเดียวกันแต่ว่ามีการวิวัฒนาการแบบเม็ดมะขามกลายเป็นต้นมะขามเม็ดแตงโมดำๆนะแล้วมันออกมาเป็นลูกแตงโมเบิ่มเลยเป็นไปได้ไงใช่ไหมเราจะบอกเม็ดแตงโมไม่ใช่ลูกแตงโม พูดได้ไหมเหมือนกันความรู้ที่เป็นปรมัตถ์เนี่ยเหมือนกับเมล็ด และความรู้ที่เป็นสมมุติเหมือนกับลูกกับต้นมัน เขาเรียกสมมุติปรมัตถ์ดังนั้นในพุทธศาสนาก็จะมีสองภาคในส่วนที่เป็นสมมุติก็คือเอามาขยายเป็นภาคเป็นส่วนเป็นพระเวสสันดรเป็นพระพุทธเจ้าเสวยชาติเป็นเท่านั้นนั้นออกมา ก็เอามาเป็นวัฒนธรรมสอนคนว่าจะจริง ในแง่ของสมมุติแต่ว่าในแง่ปรมัตถ์ จะว่าไม่จริงก็ไม่ใช่แต่มันเป็น continuity นะของมันเป็นความต่อเนื่องของมัน เม็ดแตงโมก็จะเป็นลูกแตงโมได้เนี่ย เราจะบอกว่าเม็ดแตงโมไม่เหมือนจริงอ่ะแต่บอกไม่ใช่นี่ไม่เป็นนะมันเป็นแต่ว่ามันคนละลักษณะกันชั้นใดก็ดีความรู้ที่สมมุติไม่ใช่ปรมัตถ์ความที่เป็นปรมัตถ์ไม่ใช่สมมุติแต่มันเป็น continuity เป็นตัวสืบเนื่องของกันและกัน เมื่อก่อนสมัยที่เราจะมานั่งนี่เมื่อก่อนสมัยนั้นเราเป็นอะไรย้อนไปเมื่อ เราเกิดในท้องแม่เราเป็นอะไร เป็นโอวัมเป็นสเปิร์มใช่ไหม <laughs> แล้วมาเป็นเราอย่างเงี้ยใช่ไหมเราบอกไอ้สว่างโปรกับตัวเรา ไม่ใช่ อันเดียวกันก็บอกไม่ได้ใช่ไหม จะเป็นคนละอย่างก็ไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนกัน ความคิดที่มันคิดขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ยมันก็คือตัวเมล็ดพันธุ์ออกมา แล้วมาประกอบด้วยกรรมสามประการกายกรรมวจีกรรมพฤติกรรมก็ขยายตัวออกมาเป็นกรรมต่างๆกุศลกรรมอกุศลกรรมบุญบาปนรกสวรรค์ขยายออกไปเรื่อยๆแต่ความจริงมันก็คือความคิดที่ขณะหนึ่งขณะหนึ่งดีบ้างชั่วบ้าง พระเจ้าก็ตามไปมันมาจากอะไร ตามไปตามไปตามไปจนไปเห็นว่าอ๋อ ไอ้เจ้าความคิดนี่เอง มันมาจากตรงนี้นี่เอง มาจากจุติกับอุบัติ เกิดได้รู้ญาณที่สองญาณที่หนึ่งท่านพิจารณาตั้งแต่6 โมงเย็นไปถึงประมาณ5 ทุ่ม นะแล้วจุตูปญาณท่านมารู้ระหว่าง5 ทุ่มถึงตี 2มารู้ว่าความคิดทั้งหลายทั้งปวงมาจากวาระของการอะไร เกิดดับเพราะนั่นเองเยอะขณะการเกิดดับแต่มีพลัง ลักษณะที่การเกิดดับถ้าเราดูไปดูต้นตออ๋อการเกิดดับมันก็ออกมาเป็นอะไรล่ะ ออกมาเป็นด้วยอำนาจของไตรลักษณ์ อำนาจของไตรลักษณ์ก็ออกมาเป็นขันธ์ห้า มาเป็นยตนะ12ขยายออกมาเรื่อยๆแต่ความจริงมันก็คืออัพ ดาวนะเกิดดับเกิดดับอยู่นั่นได้มารู้ปัจจุบันใน ความรู้ที่ท่านรู้ปัจจุบันท่านก็มาขยายว่าพระพุทธเจ้าได้รู้ว่าชาติก่อนท่านเกิดเป็นอะไรและคนคนนี้คุณวัชรินทร์ชาตินี้เนี่ยเกิดมาเป็นคุณวัชรินทร์ชาติแล้วนี่เป็นอะไร ท่านจะรู้ ใช่ไหมแล้วก็เราถ้าไปรู้ญาณนี้เราก็จะรู้เหมือนกันว่าชาติแล้วเกิดมาจากอะไรเราเคยตกนรกกี่ครั้งขึ้นสวรรค์กี่หนไป สวรรค์ชั้นไหนบ้างในอดีตไปนรกขุมไหนบ้างนี่เราจะรู้หมดเลย พอมาเกิดญาณนี้ท่านก็เลยเบื่อหน่ายที่จะต้องไม่ให้การเกิดดับเกิดขึ้นอีก มีทางเดียวคือต้องไปเหนือการเกิดดับถ้าตราบใดที่จิตยังอยู่ภายใต้การเกิดดับอยู่มันก็จะไม่พ้นตัวขยายของมันที่จะมาเป็นไตรลักษณ์เป็น อะไรอ่ะเป็นขันธ์ห้า เป็นธาตุเป็นอายตนะลุงลังไปหมดท่านบอกงั้นดับมันตรงนี้เลย ท่านก็ดับจุตูปปาตญาณญาณรู้การเกิดดับแล้ว ไม่ใช่ตัดการเกิดดับแต่การเกิดดับนี้จะต้องให้เกิดดับภายใต้ อำนาจของวิชา แต่ที่มันขยายไปส่วนต่างๆนานาเพราะเกิดดับภายใต้อำนาจของ อวิชชานาอวิชชาก่อให้เกิดสังขารอะไรเนี่ยเพราะไม่รู้เพราะไม่เห็นการเกิดดับแล้วก็ทำตามความคิดของเรา แต่ความจริงความคิดของเราก็เป็นวาระที่เหมือนกับ สาธิตก่อนเนาะงั้นไม่เห็นภาพ นะ สมมุตินะ ไฟทุกดวงเนี่ยมันดับถามว่าแสงมันหายไปไหน เวลาเปิดขึ้น แล้วบอกว่ามันเกิดอะไรเกิด อะไรเกิด แสงสว่างเกิดแล้วรู้ได้ไงว่ามีแสงสว่าง เพราะมีดวงตา ใช่ไหมแต่ถ้าเราเปิดปิดแล้วถ้าไม่มีดวงตานี่เราจะเห็นการ แสงสว่างและความมืดไหม ไม่มีเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าการเกิดดับมีความหมายตรงที่เราต้องมีอะไร มีดวงตา นั้นประการแรกที่สุดต้องสร้างดวงตาให้ได้ เรียกว่าธรรมะจักษุเราจึงจะรู้ว่าการเกิดดับเป็นยังไงเพราะฉะนั้นการเจริญสติก็เพื่อได้เห็น ให้เกิดดวงตาคือธรรมะจักษุก่อน เราจะเห็นการมืดการสว่างเกิดขึ้นจริงการเกิดดับอันนี้การดับนะการเกิดก็คือมีลักษณะ อันนี้การเกิดในที่นี้เกิดแสงสว่างแล้วอะไรดับไป เอาอีกทีอะไรดับไป ตอนนี้แสงสว่างดับไปอะไรเข้ามา ความมืดใช่ไหมพอแสงสว่างเกิดขึ้นความมืดหายไปไหน ถามว่ามันวิ่งหนีไปไหนเนี่ยไม่ใช่ไหม นั้นจะบอกว่าแสงสว่างความมืดเป็นสิ่งเดียวกันคนละสิ่ง Depend on any dimension ขึ้นอยู่กับมิติของมันมิติของแสงกับมิติของ ความมืดมันตัดกันเพราะฉะนั้นความรู้กับความไม่รู้มันก็อยู่ด้วยกัน อยู่ที่ว่าเราจะใช้ ความรู้ตัวไหนใช้ความไม่รู้ตัวไหนถ้าใช้ความไม่รู้แล้วก็ปิดลง มันก็อยู่กับความดับถ้าใช้ความรู้ก็มาอยู่กับการ เห็นการเกิดขึ้น เมื่อท่านไม่ได้มารู้ตัวจุตูปปาตญาณท่านก็เลยโอ้ถ้าอย่างนั้นไม่ยาก เราก็เอาตัวรู้เข้าไป ดูแลการเกิดดับเสียที่แล้วมาเราไม่มีจักษุเราไม่มีปัญญาจักษุจึงไม่เห็นว่าจิตและความคิดสัตว์บุคคลตัวตนเราเขานี่เกิดมาจากเพียงแต่การเกิดและการดับของจิตที่เรียกว่า ใช้เป็น รูปและเป็นนามการเกิดทำให้เกิด รูปและการดับให้เกิดนามการเกิดดับก็คือรูปนามนั่นเองเพราะฉะนั้นมาตามดูรูปนามก็คือตามรู้การเกิดดับแต่ดูในส่วนต่อขยายของมันดูกายดูใจกายนี่เป็น เกิดใจเป็นดับมาด้วยกันตัวดับจึงเป็นตัวพลังที่ยิ่งใหญ่ ตัวเกิดมันก็เกิดแล้วมันจะต้องเป็นไปตามกฎของอะไร ไตรลักษณ์แต่ตัวดับจะเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์ได้ไหม ไม่เป็นเพราะมันเป็นนามธรรม พอท่านรู้อย่างนี้ปั๊บท่านก็เจริญ เอาตัวรู้มาดูตัวเกิดดับคือจุตูปปญาณจุตูจุตูจุติมาจากจุติคำว่าดับและอุบัติ คำว่าเกิดแล้วญาณ เอาญาณเข้าไปรู้การเกิดดับอยู่ตลอดคือเอาตัวรู้เข้ามาดูรูปนามตลอดเวลา เสร็จแล้วนั่นแหละเราจะได้รู้ว่า เมื่อเราดูกายดูใจตลอดเวลาเมื่อ 4-5 นาทีที่ผ่านมาเมื่อกี้เราคิดอะไรบ้างเนี่ยเราจะจำได้ไหม จำได้เพราะอะไรเพราะเราดูมันตลอดเวลา แต่ถ้าเราไม่ได้ดูไปไง ชั่วโมงก่อนนี่คิดอะไรมาเนี่ยจำได้ไหมเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ดูเพราะเราเพลินในเรื่องอื่น อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าย้อนดูอดีตอนาคตเพราะจิตมาอยู่ปัจจุบัน เมื่อเป็นอย่างนั้นเมื่อรู้ว่า ความทุกข์และกิเลสทั้งหลายเกิดมาจากเพราะไม่รู้เท่าทันการเกิดดับนี่เองท่านก็มารู้เท่าทันการเกิดดับเมื่อรู้เท่าทันการเกิดดับอาสวัคยานก็เกิดก็คือสามารถเข้าไป จัดการกับอาสวะได้อาสวะกิเลสที่มันหมักหมมมาร้อยวันพันปีต่างๆเนี่ยก็เข้าไปกำจัดได้เพียงแต่ เข้าไปรู้การเกิดดับ เข้าไปรู้เท่าทันเสีย อวิชชาก็เกิดไม่ได้เมื่ออวิชชาเกิดไม่ได้อาสวะเกิดได้ไหม ไม่ได้นะอันนี้ก็ญาณทั้งสามเกิดขึ้นแล้วตั้งแต่ตีสองจนมาถึง6 โมงเช้าท่านก็ได้บรรลุตัวนี้นะ ต่อมาญาณทั้งสามถ้าหากไม่มีสติไม่มีตัวรู้ตามดูมันจะเกิดเป็นอะไรขยายเป็น ไตรลักษณ์ ขยายเป็นไตรลักษณ์ไตรลักษณ์ก็ออกมาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาถ้าเป็นอวิชชาเมื่อเกิดเป็นเวทนาทั้งสามแล้วเนี่ยเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างเป็นไม่สุขไม่ทุกข์บ้าง แล้วตัวนันทิเราก็จะเพลินในเวทนาทั้งสาม เมื่อเราเพลินในเวทนาทั้งสามเพราะ ตัว วิชา เข้าไปตัวสติเข้าไปโสมนัสสเวทนา ตัวสุขเวทนานั้นจะเปลี่ยนมาเป็นเพราะเราไปเพลินตัวสุขเวทนาก็จะเปลี่ยนมาเป็นโสมนัสสเวทนาเพราะเราเพลินในทุกขเวทนา ก็จะกลายมาเป็นโทมนัสสเวทนาเพราะเราเพลินในทุกขมสุขเวทนามันก็มาเป็นอุเบกขาเวทนา พอเรามีตัวสติมีวิชาเข้ามาตามรู้ทั้งสามตัวนี้มันก็โสมนัสสเวทนาก็เปลี่ยนเป็นศีลโทมนัสสเวทนาก็เปลี่ยนเป็นสมาธิอุเบกขาเวทนาก็เปลี่ยนเป็นปัญญานั่นหมายความว่าเราจะต้องไตรสิกขาก็เกิดมาจากไตรอะไร ไตรลักษณ์นั่นเองถ้าเราไม่มีสติไม่เจริญญาณเนี่ยมันจะแปลงไตรลักษณ์เป็นไตรสิกขาได้ไหม ไม่ได้เพราะนั้นไตรสิกขาเราจะทำไง ก็มาเจริญสติเพราะสตินั้นจะทำให้เกิดศีลสมาธิปัญญาเจริญสติอย่างเดียวแต่ต้องเป็นสัมมาสตินะ ถ้าไม่เป็นสัมมาสติศีลสมาธิปัญญาก็ไม่เกิดอันนี้ตามหลักวิชา อันนี้ว่าไปเมื่อวานแล้วใช่ไหมวิชา10เนี่ยว่าไปเมื่อวานเราจะมาดับได้อย่างไรก็มาเจริญสติปัฏฐานโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์8เกิดวิชาแล้ววิมุตติตามมานะเอาแค่นี้ก็พอมั้งวันนี้เดี๋ยวจะสับสน <laughs> เอาเพราะว่าวิชาเราเรียนมาเมื่อวานเรามาจะขยายตัววิชามาได้ไงก็คือย้อนไปรู้เรื่องเมื่อกี้รู้เรื่องของไตรลักษณ์เอาเขาเป็นไตรสิกขาแล้วไตรสิกขามาจากอะไรก็มาจากการเจริญสติที่เราทำนี่ เกิดบ้างไหมเกิดศีลบ้างไหมวันนี้ เกิดเพราะว่าชีวิตเราไม่ได้ไปเล่าร้อนวุ่นวายกับเรื่องอื่นมาอยู่ที่นี่ทั้งวันไม่ไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครไม่ไปโกหกพกลมกับใครไม่ไปเอารัดเอาเปรียบกับใครอยู่ที่ทั้งวันศีลเกิดไหม เกิดแล้วสมาธิตั้งใจอยู่กับการเคลื่อนการไหวการไปการมาการลุกการนั่งการย่างการเดินตั้งใจเฝ้าดูอยู่ สมาธิเกิดไหม เกิดนะแล้วก็รู้เรื่องว่าวันนี้เรา ทุกข์เท่าไหร่เราสุขเท่าไหร่เราสบายเท่าไหร่ไม่สบายอะไรเกิดขึ้นแก่เราแก่กายแก่ใจเราบ้างเนี่ยพอระลึกได้ไหม คนบางคนก็ระลึกได้บางคนก็ระลึกไม่ได้คนไหนระลึกได้มากคนนั้นก็มีญาณเกิดขึ้นแล้วเรียกปัญญา คนไหนระลึกได้นิดหน่อยก็มีญาณนิดหน่อยคนไหนระลึกไว้เลยก็แสดงว่า ไม่เป็นไตรสิกขาไตรลักษณ์ก็จะเป็นไตรอะไรกิเลสา ก็คือเป็น ราคะโทสะโมหะ แม้ก็โทมนัสสะก็เปลี่ยนมาเป็นราคะ โสมนัสสะเปลี่ยนมาเป็นราคะโทมนัสสะเป็นโทสะอุเบกขาเวทนาก็เปลี่ยนมาเป็นโมหะ เพราะเป็นอวิชชานะ อันนี้คือในส่วนที่ต่อขยาย อันนี้ว่าในหลักวิชานะแต่ว่าในหลักความจริง เพียงแต่เรามาเจริญสติ จะทำยังไงให้เป็นสัมมาสติให้เป็นสติที่ถูกต้อง ก็จะต้องทำให้มันครบถ้วนครบถ้วนอย่างไร ว่าเวลาเราดูกายเราเห็นอะไร ดูเห็นอาการของกายอาการของกายมีอะไรบ้าง สบายไม่สบายเฉยๆแล้วเมื่อสบายไม่สบายเฉยๆเนี่ยเราเข้าไปเกี่ยวข้องมันยังไง ก็มีสติเข้าไป ตามรู้ความสบายก็กลายมาเป็นศีล ความไม่สบายพอสติตามรู้ก็กลายเป็นสมาธิ แล้วก็ความไม่ชัดเจนพอสติเข้าไปตามรู้ก็กลายเป็นปัญญานะ ก็จะกลายมาเป็นวิชาสิบที่เราได้เรียนกันไปเมื่อวานนะ ที่เขาจะมาเหตุนะ ดังนั้นอันนี้โบราณอาจารย์ หรืออรรถกถาจารย์ท่านก็มาขยายเป็นหลักวิชาเพื่อให้สืบต่อศาสนาเท่านั้นแต่ในภาคปฏิบัติถ้าเราไม่ใส่ใจต่อ การเฝ้าดูการสังเกต ก็มันจะไม่ครอบคลุมกระบวนการเหล่านี้ทั้งหมดแต่เราก็มาใส่ใจมาสังเกตตลอดนะ นั้นแต่ละตัวก็จะมีรายละเอียดกัลยาณมิตร3มีอะไรบ้างอะ ขยายไว้ไหม ต้องไปดูดิมีไหมกัลยาณมิตร3แล้วก็ศรัทธา4สัมปชัญญะ4โยนิโสมนสิการ นี่ไงกัลยาณมิตรทำให้เกิดอะไร คือปัญญา3ประการคือ1ได้ยินได้ฟัง2ฟังแล้วก็มาพิจารณา3เอาไปทำก็เกิดเป็น เราก็มีกัลยาณสหายตาก็คือมีเพื่อนนักปฏิบัติด้วยกันนี่ถือว่าเป็นสหายนะ กัลยาณมิตรสมมติว่าหลวงพ่อทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรในการเดียวกันเราจะต้องมีตัวเนี่ยกัลยาณสัมภวังคตาคือสิ่งแวดล้อม4อย่างได้คือ1อาหารบิณฑบาตหาได้ง่ายแล้วก็ สบายสบายไม่ต้องวุ่นวายว่าจะต้องไปหาอาหารที่ไหนทำอย่างไรไม่ต้องที่เราก็ได้สัปปายะความสะดวกทางด้านอาหารเรื่องกัลยาณสัมภวังคตา ปุกระ สัปปายะ ก็คือคนที่ไปมาหาสู่ที่นี่มีแต่ไม่ว่าแม่ครัวไม่ว่าคนงานไม่ว่าคนสวนไม่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้าหรือไม่ว่าไปมาหาสู่นี่ล้วนแต่บุคคลที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยไม่ก่อปัญหาให้กับพวกเราไม่มีใครมาเอะอะโวยวายไปสร้างเรื่องสร้างราวที่นี่เขาเรียกแต่ละคนเข้ามาที่นี่ก็สร้างความสะดวกสบายให้กับเราเรียกปุคระสปายะ ต่อมาอาวาสปายะก็คือสถานที่เรา สะดวก นะสงบสงัดแล้วก็ นี่เป็นสัดเป็นส่วนที่พักก็สะดวกที่เดินจงกรมที่นั่งปฏิบัติก็สะดวกแถมร้อนขึ้นมามีแอร์มีฮีทให้อีกต่างหากนะอันนี้ก็เรียกว่าอาวาสปายะ แล้วก็ธรรมะสปายะคือวิธีการปฏิบัติที่เราทำเนี่ย มันเอื้อเราทำได้ตลอดทั้งวันไม่ง่วงไม่เหงาไม่ หนักไม่หน่วงพอทนได้พอทำได้ก็ธรรมะที่นำมาปฏิบัติก็เป็นสะดวกเมื่อถึงพร้อมด้วย กัลยาณมิตร3ประการคือกัลยาณมิตรครูบาอาจารย์กัลยาณสหายตาเพื่อนฝูงที่ปฏิบัติด้วยกันและกัลยาณสัมปกวาระก็สิ่งแวดล้อมทั้ง4ประการอาหารบุคคลอาวาสและ วิธีปฏิบัติอันนี้ก็จะช่วยให้เกิดกัลยาณมิตร3ประการอันนี้นะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้เอามาแจกแจงแต่เอามาแจกแจงเพื่อเห็นว่า เมื่อเราเกิดกัลยาณมิตร3ประการแล้วมันก็จะมีศรัทธาที่ได้กล่าวมาเมื่อวานในรายละเอียดนะ ไปเรื่อยๆ เพราะพวกนี้อธิบายไปเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็อธิบายไปแล้วนะ เนี่ยสี่สังวร กสิสามจิตสิสามมโนสิสาม สติปัฏฐาน4โพชฌงค์7แล้วก็อริยมรรคมีองค์8แล้วก็วิชาวิมุตติตามหลักทั้งหมดที่เราอธิบายไปเมื่อวาน ซึ่งเราก็มาลงมือปฏิบัติวันนี้ มันยากไหม ยากกว่าฟังใช่ไหมฟังเดี๋ยวเดี๋ยวก็จบใช่ไหมไปทำโอ้เมื่อไหร่ไม่จะจบวันทีวันนี้ฉัน เบื่อเหลือเกินเมื่อไหร่จะหมดชั่วโมงสักทีนะมันก็เกิดความอึดอัดขัดเคืองนั่นแหละของจริงละ เป็นธรรมไหมที่มันเกิดขึ้นธรรมะเกิดขึ้นทั้งนั้นเลยใช่ไหม ถ้าเราเอาเป็นมันก็กลายเป็นธรรมถ้าเอาไม่เป็นก็กลายเป็นอะไร กลายเป็นทุกข์ จะเอาส่วนไหนอ่ะระหว่างธรรมกับทุกข์ถ้าเราเอาเป็นหมายความว่าเราเข้าไปตามรู้อาการเหล่านั้น ว่ามันเป็นธรรมชาติเกิดขึ้นนะมันไม่ใช่เรานะ ตัวไม่สบายเนี่ยมันเป็นอาการของอะไรของไตรลักษณ์ไตรลักษณ์ที่เป็นอนิจจังก่อให้เกิดทุกขังทุกขังก่อให้เกิดตายแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเจ็บปวดตัวใหม่ไม่สบายตัวใหม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทั้งหมดทั้งปวงนี้เป็นกระบวนการของไตรลักษณ์ไม่ใช่เรา แต่ถ้าเราเผลอว่าโอ้ทำไม ทุกข์เหลือเกินเราไม่สบายเราไม่น่ามาเลยนอนอยู่ที่บ้านสบายกว่า นี่หมายความว่าเราไปสำคัญมั่นหมายเป็นเราแล้วใช่ไหม เราก็เป็นทุกข์แล้วทีเนี้ยเป็นทุกข์เพราะนั้นเราจะ เอาทุกข์เราเอาธรรมอยู่ที่ตัวอะไรสัมมาทิฏฐิละทีนี้ ก็ทำให้เรามาปฏิบัติได้ อย่างในวันนี้ นะ แต่ว่าในช่วงปฏิบัติแรกเนี่ยก็ไม่ต้องสงสัยอะไรมากหรอกทำไปเรื่อยๆอาศัยทนทำและทำทน แล้วมันค่อยๆดีขึ้นนะ ตกลงเอาแค่นี้พอทำวัดต่อเนาะ ไป